เวลาจะจุดธูปแช่งใครเขา ควันก็เข้าตาตัวเองก่อนทุกที แสบร้อนอยู่ที่เราก่อนทุกที เห็นธูปเยอะๆเวลาพอจุดแล้วควันขโมงไปหมดโยมคงพิจารณาในข้อนี้เหมือนกันใช่ไหมโยมว่า เวลาพอเราคิดโกรธใคร นะจิตใจคิดแช่งใครใจเราก็ร้อนก่อนก็แสบหูแสบตาแสบอกแสบใจคนในบ้านก็แสบก็ร้อนไปด้วยลูกหลานก็เป็นทุกข์ทำไมแม่มีอาการแบบนี้ทำไมพ่อจะต้องมีอาการแบบนั้นเด็กๆก็เห็นคนในบ้านก็เห็นพ่อแม่ปู่ย่าตายายคนเฒ่าคนแก่ก็เห็นว่าทำไมลูกสาวลูกชายเราเขาไม่มีความสุขเลย ก็คงจะเป็นลักษณะแบบนี้เลยโยม เวลาจะจุดธูปแช่งใครเขา ควันมันก็โหมเข้าตาตัวเองก่อนระวังลมหวนเนาะ เวลาพอจุดธูปแช่งให้คนข้างบ้านเขาวิบัติ ลมหวนเข้าบ้านตัวเองควันขโมงเข้าบ้านตัวเองไปหมด ก็ยกตัวอย่างข้อนี้เปรียบเทียบว่าจริงๆแล้วก่อนที่เราจะไปด่าเขาก่อนที่จะแช่งเขา เราก็คิดคำแช่งคำด่าซะจนคนในบ้านเราก็ได้ยินคำแช่งคำด่าก่อนคนข้างบ้านด้วยซ้ำก็คล้ายๆกับการแช่งบ้านตัวเองเหมือนกันนะเพราะว่าบ้านตัวเองก็ร้อน และตลบอบอวลไปด้วยควันแห่งความร้อน ไม่ดีเลย นะก็ขอเป็นข้อคิดเล็กๆน้อยๆก่อนที่จะจุดธูปแช่งใครเขามันก็ร้อนก็แสบหูแสบตาที่เราก่อนจริงๆ ใจเราก็ร้อนก่อนจริงๆ เปิดประตูออกไปใช้ชีวิตวันนี้ ก็ไม่ทราบเหมือนกันนะโยมว่าจะเจอเรื่องดีหรือเรื่องไม่ดี แต่ยังไงก็ขอให้คิดดีกับทุกๆเรื่องที่เจอไว้ก่อน นะเรื่องที่ถูกใจกับเรื่องที่ไม่ถูกใจเรื่องดีกับเรื่องไม่ดียังไงก็คิดดีกับสิ่งที่เจอไว้ก่อน ก็จะไม่ขาดทุนชีวิตมากจนเกินไป ถ้าจะเจอเรื่องไม่ดีบ้าง นะแล้วจะต้องเสียใจบ้างก็ดูเหมือนจะเป็นเรื่องธรรมดา แต่ถ้าเจอเรื่องไม่ดีแล้วเสียใจนานเกินไปนะอันนี้ไม่ค่อยธรรมดาแล้ว นะก็อย่าเสียใจนานเกินไปกับสิ่งที่เจอนะพยายามพิจารณาซิว่า มันก็มีมามีไปลมเพลมพัดนะเป็นเรื่องธรรมดา นะจะเจออะไรที่ นะไม่ดีก็ขอให้นึกว่า มันก็เป็นแพ็กเกจเดิมจากเรื่องที่เราเคยทำไว้ นะเราเคยคิดอะไรไว้พูดอะไรไว้ทำอะไรไว้มันจะไม่ชาตินี้มันก็ต้องเป็นเรื่องของอดีตชาติเป็นอดีตกรรมบางส่วนที่มันจะต้องมีแรงเหนี่ยวนำของกรรมมีธรรมชาติที่ ทำให้จะต้องได้เจอผล มันเป็นเรื่องเดียวกันถ้าวันนี้เจอเรื่องไม่ดีมันก็ต้องมีผลพวงจากเรื่องก่อนๆวันนี้เราก็มาสร้างเหตุดีกันใหม่วันนี้จะเจอเรื่องไม่ดีหรือเจอเรื่องดี ก็ขอให้คิดดีกับสิ่งที่เจอไว้ก่อนก็ดีเหมือนกันนะโยมอย่าโทษประตูนะว่าเปิดประตูมาแล้ว ทำให้เราไปเจอเรื่องไม่ดี เจอเรื่องไม่ดี เจอเรื่องไม่ถูกใจ เสียใจเป็นเรื่องปกติ แต่ว่าเสียใจนานเกินไปอันนี้ไม่ค่อยปกติเท่าไหร่ละ ก็ขอให้การออกไปใช้ชีวิตวันนี้เป็นมงคล มีความสุขมีความเจริญด้วยกันทุกๆคน อภิวาทนสีริสนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธัมมาวัฑฒันติอายุวันโนสุขังพลัง